สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มที่อยู่ลูกค้า ในกรณีที่เราสั่งซื้อสินค้าให้ลูกค้า แล้วต้องการให้ทางด้านของ Youpik ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าโดยตรง โดยไม่ต้องส่งมาที่เราก่อน มาเริ่มกันเลยครับ ให้เข้าไปในแอปพลิเคชัน Youpik กดบัญชีมุมขวาล่าง กดตั้งค่ามุมขวาบน รูปฟันเฟือง กดสมุดที่อยู่ กดเพิ่มที่อยู่ เลือกประเภทสถานที่จัดส่ง เลือกว่าสถานที่จัดส่งเป็นของฉัน หรือว่าของลูกค้า กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ที่อยู่ ชื่อลูกค้า จังหวัด ตำบล แล้วกดบันทึก หากต้องการแก้ไขข้อมูล ให้กดไปที่แก้ไข เลือกประเภทสถานที่จัดส่ง เป็นสถานที่ของฉัน หรือว่าสถานที่จัดส่งของลูกค้า แก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือแก้ไขข้อมูลที่ต้องการให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึก เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีที่อยู่ลูกค้าขึ้นมา เวลาเรากดสั่งซื้อสินค้าให้ลูกค้า เราก็เปลี่ยนที่อยู่จากที่อยู่ของฉันเป็นที่อยู่ลูกค้า หลังจากนั้นทางด้านของ Youpik ก็จะส่งสินค้าไปตามที่อยู่ลูกค้าที่เรากำหนดไว้ โดยเรามีหน้าที่สั่งซื้ออย่างเดียว ทางด้านของ Youpik ก็จะจัดส่งสินค้าให้เรา Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิ้งก์ให้ท่าน กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ